เอาไว้หน่อยเอ่ยหากแม้ทำเธอน้อยอย่าไว้ลวงเลยถ้าจะเรียกแม่ น้องยังสงสารตัวพี่เธอไปไหนๆก็แม่แม่น้องมาส่งมาแล้วจะจะไปคนแน่แม่พ่อและแม่ หันมานี่หันมา ไปสองตัว น้องยังสงสารตัวพี่เธอไปไหนๆก็แม่จะดีทำให้พี่นั้นอุ่นใจยิ่งแท้ ไม่ต้องบอกแม่น้องมาจองมาแล้ว แม่น้องมาจองมาแล้วไม่ช้าจะไปคนแน่แม่พ่อและแม่ หันมา หันมา จังหวัดสามท่ากันแบบกันแล้วกันนะครับ มาดวงดาวเพียงคู่เพียงเก็บดอกไม้ รวมต้นแล้วมาดวนดาเลยจิตใจว่าเว่ไม่รู้จะเลไปหาใคร ซื้อเพยวน นายอนยอนจะเอาน้องนอนเช้าไฟเย็นไป ใจยง มาอยู่อาตา สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านรา มาประดุจหัวตก มา คนดีแล้วของพี่ก็มาช่วยที่นาช่วยมาแฝงยอมเดินไปไหนชาติเรา ยังอายอายอมได้ผูกคอ มาขอทำ ตาน่ะไม่ยอมรับเมียคิดไปแล้วหัวใจละเอียดอยากหาเมียในวง ตาโอ้ เออน่ารักทุกท่านไม่รู้เอาคนไหนเลย ต้องไปขอเจ๊พาสักหน่อยเอาแต่เพื่อนมาเยือนลงลาเอาไปหน้าไม่รีบเอานมลำจากเอวแล้วมาอย่างไรลำไกลๆแล้วหัวใจไม่งอฉันรักเธอแล้วมาพะวงขอไปส่งละบ้านน้องเอามา รู้สบายก็ไม่พอ คน ก็ถือเป็นโอกาสโชว์จังลำซะเลย วันที่ติดตาม ข้าเหมือนจันทองไปนาเด็กไม่เดินทางเดินแทบตกของรองมัวแต่มองแล้วของได้ลงฟ้าโอ้ยอ กันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่อ อย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหรอกเองก็ดังเหมือนกระมองถึงไม่พอนะนางร้องไห้โอ้ยชอบ ว่า ก็แย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่ออย่างนี้แล้วต้องมีแฟนหรอกเองอาบานวานก็ดูสวยแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานวานแล้วก็ดูสวยแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
มาแล้วสองท่าน ในจังหวะสามชาติกันบ้างอะไรครับ
อยากมาอยู่ห่างเธอฉันนอนดำนอนเธอเราไม่ไหว หากผู้ก็ตายบทยอดหมายนะวันอะไรหลายครั้ง ทางละกับพี่ไปรอพบเธอตามนอนมันถูกหมดทางละกลับมานอนระมอจะจนอีกสว่างคิดถึงความหลัง จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยที่ไม่พอ ระทมรกล้อมโบกโยงละทั่วโบกยา เงียบเหงา เย็น ให้เธอมาเคียงรวมบ่อนอนเตียงที่คงผูกคอ ละพี่เจ้าหัวโตระพองโตนอนน้องที่ไม่หวั่นไหว จะมาของกอดน้องวันพบ ที่ห่างไปได้ วันทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนที่พี่จะมองให้เนื้อหอมของพระนาง ละพี่เจ้าหัวโตระพองโตนอนน้องที่ไม่หวั่นไหว จะระบังของกอดน้องวันทุกคืน ขอบคุณเบอร์มิกมากๆเลยเนาะ ก็เพลงก็แล้วกันเนาะอาจจะต้องสักทองสีใสกันก็แล้วกันคิดถึงบ้านเกิดกันเนาะ
สายลมโบกลิ้วละโบกลิ้วละพัดลิ้วละลอย ทองที่นอนหัวใจไว้ว่า จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพรานที่นั้นที่ฉันอยู่มา แดนดินที่ละถิ่นนี้ละที่ต้อง วัดโพธาราม จำจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นเราวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนละเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม ให้โด่งดังและเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนละเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที
รอบกันไปนะครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับ มีแต่เสียงตบมือเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดีใจแล้วเสียงตบมือเนาะไม่ขึ้นมาเต้นมาลำกันก็ไม่เป็นไรคืนนี้แต่ให้ดีต้องขึ้นมาเต้นกันนะมาออกกำลังกายกันนะครับ
มาร่วมสนุก
ออกกำลังกายกันไม่ต้องไปอายกันการเต้นรำวงยุคนี้สมัยนี้ก็เป็นการออกกำลังกายนะครับลีลาใครลีลามันไม่เป็นไรนะฮะน่าจะเต้นสวยเต้นไม่ดีไม่รู้นะฮะ ออกกำลังกายได้เหงื่อได้น้ำกลับบ้านกันไปวันนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางเจ้าภาพกันนะครับ
ภาพได้บอกไว้นะ
นะฮะนะที่จริงมันต้องแก้ก่อนนะ <laughs> ที่จริงพอดีอ่ะไปแก้บนกันเสียเข้ารอบกันก่อนก็แล้วกันและเจ้าภาพขอร้องให้ช่วยขึ้นมานะเต้นกันด้วยกันแล้วแก้บนกันเสียก่อนเลย เยอะไป
เชิญด้านบนนะครับ
ก็นอนศาลาของตัวกาบุพาน
เอฟเฟกต์
บนนั้นเข้ารอบกันเลย ดวงดังดังไม่หยุดหยุดเท่าไรก็ไม่ ตั้งของใหม่ใจของเพลงคำเก่าแต่บางก่อนย้อนกลับมาของตัวเอง ตัวตัวนักเลงถึงตราเข้ามาตรา แม่บนยังพอ ให้ดู บนน้ำมโนพระองค์เมีย บางสิบนิ้วคอยพนมพอลิ้นลองกลมขอทางการนั่งของบ้านคนนี้แต่ตา แก้บนล้อแม่ที่ทองได้เท่าแต่ มันละมาลาแม่ทอง คนรอบที่สี่กันต่อเลยในข้างนอก
เดี๋ยวช่วยน้องกันเดี๋ยวลืม เดี๋ยวต้องไปให้เด็กอีก
ไปแก้บนรอบที่เจ็ดกันนะครับ จะตอบว่ารัก แต่ น้องยศรักรักจนสุดประมาณ ยังเอานะรักและโยนวันน้องที่ฝัน ฝันแล้วว่าน้องมันหนุนตักโอ้ฝันแล้วว่าน้องมันหนุนตักได้ร่มเรารักที่ดอนเล่ บางยา รอบสุดท้ายก็จะรอบที่เก้ากันเลยนะครับเนาะวันนี้เจ้าภาพจัดเต็มกันเลยนะพ่อเนาะแก้บนเก้ารอบเลย พวกคนมันจำแหงจะขอสมัครไปตามพยา โบกมือย้อยย้อยโบกมือจะไปชายแดน ใจแฟนอย่ามองต้องมีกลับมา เอาเชิญหลวงพ่อลอยโกทั้งพวงเชิญนะผู้หลวงรับแม่กันเถอะนาหลวงปู่แหวนหลวงนี้ดูแลเอาไปแลกันจากหลวงปู่ว่าหลวงปู่โตอันนี้หลวงพ่อโต มาหมดละพ่อ รักษาชาติชาติกษัตริย์ เลี้ยงมาเตียงนะแม่ตอนนี้แกแล้วเขาลงราคาน้ำแข็งในจะเอาให้เขาเช้าให้จำนำข้าวนะจ้าแม่จ้า น้อยเขามีแฟนใหม่น้อยเขามีแฟนใหม่ไปขอละไมให้ผมแม่จ้า ขอบคุณมิตรรักนักรำทุกๆท่านกันเลยนะครับเป็นรอบแก้บนก็รอบกันนะฮะนะเพราะว่า วันนี้เจ้าดีนะครับ เป็นนักร้อง ผู้พิการนะ
อ่าโอเคครับโอเค
ร่วมร้องเพลงนะก็ขัดจังหวะกับบรรดามิตรรักนักรำสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเป็นนักร้องผู้พิการทางด้านสายตานะครับ
ครับ
บอกว่าบอกเจ้าภาพแล้วก็เรียนเชิญเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ร่วมสนุกกันยาวๆกันไปนะครับ
ก็ร่วมทำบุญ
ถ้าพร้อมแล้วเนาะ
เนาะ
ก็คนละเล็กคนละน้อยคนละสิบคนละยี่สิบหรือคนละห้าบาทสองบาทก็ได้เกียรติกับเจ้าภาพกันนะครับแต่ให้ดีแล้วก็เนาะ อย่าสายตานะฮะนะ นะขัดจังหวะสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวร่วมสนุกกันนะครับเนาะกับพวกเราทีมงานของขวัญใจตันกองกันนำทีมงานโดยคุณอบตนิพานะครับเนาะจากท่ายางเพชรบุรีกันเลยนะ นำมาฝากกับบรรดามิตรนักรำกันทุกๆท่านพี่น้องชาวสมุทรปราการกันนะครับ ถ้าชื่นชอบในผลงานก็อย่าลืมติดต่องานใหญ่โตมากทีเดียวนะครับต้องขอบคุณทางเจ้าภาพกันด้วยอะไรขัดตกบกพร่องกันลงไปนะครับต้องขออภัยทางเจ้าภาพกันนะฮะจะเป็นทางด้านการดูแลการต้อนรับ ค่าน้ำนม อ๋อลองให้นาคฟังใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนาคแกก็มาให้ตังค์หรอกผมว่า
จริงเขาไม่ได้มองกล้องเขากดเนี่ย กว่าจะกดได้อะเขาไปกันไหนกันหมด
โอ้ยสามช็อตแล้วเนี่ย
ไม่แวบเลยอ่ะ
ไม่ต้องแวบหรอก
ลงยังเลยโต๊ะ
นะครับ ก็ผ่านกันไปนะฮะนะ สตางค์กันนะที่ชอบบทเพลงอะไรก็แนะนำขึ้นมาบนเวทีกันเลยนะครับจะเป็นงานเพลงร่วมสมัยงานเพลงย้อนยุค นะช้ากันบ้างไวกันบ้างก็หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปให้กับบรรดาพี่นักนักรำพี่น้องชาวสมุทรปราการและพี่น้องที่เดินทางมาจากใกล้หรือไกลกันก็ตามนะครับ มาร่วมเก็บเป็นเกียรติกับเจ้าภาพกันหรือว่ามาร่วมสนุกกับเจ้า นอนของคนจนจน จะมีใครสน คนจนอย่างเราก็ก่อนมองให้ ปีทั้งปีไม่มีดาวมายิ้มให้ จะเห็นใจจะบ้างไหมนะ มาเป็น เรือนช่วยมาเยี่ยมเยือนมองมอง อยู่ไหน ก็ช่างเอามารัง คิดคิดไปอยากไม่พา บนเวทีนางรำยังว่างอีกหลายชีวิตด้วยกันนะครับน้อง
ร่วมสนุกกันได้
โอ้โหน่ารักนอกก่อนจะลำต้องโค้งกันก่อนน นี่คือตำรับลำวงไทยนะครับ เป็นสีเรือนที่มาเยี่ยมเยือนห้องนอนก่อนจอด ที่ได้โปรดมาคืนมาบ้าน ห้องนอนของคนจนเขาไม่ต้องการห้องนอน ในจังหวะลำวงตามคำแนะนำกันเสียเลยนะครับ